ตัวเน้น25ไม่ต้องกลับนะครับ
บุ้
ตัดเล่นตัวเน้น25บ่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อเอาคักๆเอา
ย
อืม
คักๆเข้างวดนี่
อืม
มีหน้าขายหน้าซื้อน้ำกันนะครับ
ผู้บ่มีหน้าขายหยังบัดนี่
อืม
พวกว่ามีหน้าก็ ขาย หาแนวขายก่อน ยืมธ.ก.ส.กันเด้อพี่น้องเด้องวดนี้เอาที่เด็ดเอาที่เด็ดนะครับเอาที่เด็ดตัวเดียวเม็ดเดียวเน้นๆว่าดอก
อืม
เอา
อันนี้คือว่าฝันดีครับฝันดีได้โชคได้ลาภมากเพราะว่า อยู่บ้านก็ถือว่าด่วนแล้วเนาะผมบ่ได้มาบ่ได้พ่อ คุณแม่เนาะหลายๆท่านเนาะครับบ่ได้พ้อกันก็ถือว่าด่วนแล้วนะครับแต่ว่าได้โชคมานี่ตลอดอยู่ครับ ได้โชคมาตลอดอยู่บ้านบ่ได้พ้อหมู่ก็ได้โชคอยู่ครับ
อืม
ก็ได้ครับได้มาตลอดอยู่ครับเข้ามาตลอดว่าแต่ต่องวดนี้กับได้ตัวเดียวกันเน้นนี่ล่ะตัวเว้าให้ฟังนี่ล่ะเม็ดเดียวนะครับเม็ด
อืม
ค่ะ
เดียวเลยเน้นให้พร้อมนะครับ
เม็ดเดียวตัวไหน
ก็
25เน้น25ตัวเดียวนะครับแต่3ตัว205ว่าแต่ต่อ
มาโอ้ย
เน้น 25ตัวเดียว
มาสุดยอดแต่เนอพี่น้องบาด
เม็ดเดียวพร้อมนะครับ
จ้า
ไม่ต้องกลับด้วยนะครับห้ามกลับเลยนะครับ
อืม
พุ่น
บ่ต้องกลับนะครับซื้อหน่อยๆนี่ล่ะเอาหน่อยๆเข้า นะครับผู้ใดมีทุนหลายลงทุนหลายแล้วพี่น้อง
ตัวใดฝนบ่ให้กลับนะ
25ตัวเดียวไม่ต้องกลับครับ
ป้าชัดเจน
25ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
อืม
ค่ะ
เอาทีเดียวเม็ดเดียวเน้นๆไม่ต้องกลับนะครับ
อืม
เอาคักๆนะครับไม่ต้องกลับเด้อ นะครับ มีทุนหลายเฮาลงทุนหลายมีทุนหน่อยลงทุนตามงบที่เจ้าของมีนะครับบ่ต้องขายหน้าคือฝนพารวยก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
ครับบ่แม่นว่าฝนพารวยขายหน้าก็สิขายหน้าน้ำฝนพารวยบ่ได้เด้
อืม
นะครับมีทุนหน่อย นะครับเฮาก็ลงทุนตามงบที่เรามี
ครับ
บ่ให้เดือดร้อนผู้อื่นเด้อ บ่แม่นว่าไปยืมเงินไหนหลวงพ่อหลวงตามาซื้อ
อืม อืม
นะครับเอาเงินเจ้าของนี่ล่ะมี5 บาทก็ซื้อ5 บาท
อืม
มี10 บาทก็ซื้อ10 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับ อย่าให้มันเดือดร้อนผู้อื่นนะครับเอา
คันบ่มีก็ฟังเบิ่งซะก่อน
ครับคันบ่มีก็ฟังเบิ่งซะก่อน
อืม
เข้าคักๆงวดหน้ามาเดี๋ยวฝนพารวยมา
สิพารวย
ลอยมาให้โชคให้ลาภอีกคือเก่า
มือเอื้อนเตรียมตัวมาโดดน้ำแจงเจ้า
นะครับ นี่นะครับ
อืม
เจ้าสิไปรุ่นเลขไส
เข้าคักๆนะครับไอเดี๋ยวยังบ่ทันได้มีหม่องอยู่ครับแต่ว่าก็เบิ่งใกล้ๆมือก่อน นะครับฮอดมืออื่นก่อนฮอดเวลาก่อนนะครับตอนนี้ยัง
อืม
ให้คำตอบบ่ได้แต่ว่าตัวเลขแนวทาง
นี่คือสายาโดดน้ำ
นะครับ
สายาฝนพารวยเนี่ยสายาโดดน้ำ
205ตัวเดียวเน้นๆครับ205นะครับตัดเล่น25เม็ดเดียวไม่ต้องกลับนะครับขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณ
คร
ขอบคุณฝนพารวยจ้า
ับ
ขอบคุณมากๆค่ะ เอาฝน
นี่ก็ คนกำลังแห่เอาตัวเลขนะครับ วัดกุดแห่ดังทะลุโลกดังทะลุฟ้านะครับ กลับมาคึกคักอีกรอบนะครับกลับมาคึกคักอีกรอบนะครับผม นะครับ บรรยากาศนี่คือบรรยากาศอยู่ที่วัดกุดแห่หลังจากพิธีเสร็จตัวเลขก็โชว์แล้วนะครับขึ้นกอดกระดานเรียบร้อยนะครับ เอาพี่น้องทางไกลกำลังไหลมาสักการะบูชากราบไหว้นะครับจตุปัจจัยลงตามตู้หยอดนะครับนั่นครับ ตามตู้บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อตามกำลังศรัทธานะครับ เท่าใดตามกำลังศรัทธานะครับผมตัวเลขก็อยู่ข้างๆนั่นแหละครับตัวเลขนะครับผม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงมาถึงก็ได้โชคนะครับให้พี่น้องโชคหมานกันสุขทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้ทางวัดเพิ่นกำลัง ขาดแคลนด้านเพิ่นกำลังจะเทคอนกรีตถนนนะครับ คิวละ 1,800 บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพปูนนะครับ เทถนนคอนกรีตวัดกุดแห่นะครับ อย่าลืมนะครับผมโชคหมาน ทักมานะครับผม
หลายท่านอาจจะบ่ฮู้จักนะครับเข้ากันเอาไป ลองเบิ่งเด้อพิจารณาเบิ่งเพื่อมีโชคมีลาภนำกัน
มาเบิ่งทั้งมุมนี่บาทนี่นะครับ
ไป บ่มีในทางอื่นนะมัน พ่อจะมีหมด
มาเบิ่งทั้งมุมนี่นะครับเจ้าเอาตัวใดนั่นน่ะ
ก็เลขติดป้ายอยู่หั่นเด้เพิ่นเหมาหมดแล้ว
บ่เหมาหมดแล้วเกลี้ยงแผงแล้ว
ย่างแผง
ปาด
หลังว่า700ดิ
ให้ว่าอยู่ในแผงบ่มีแล้วตัวนี้
บ่มีเลย
ค่ะ
ปาดทั่วปาดทั่ว เอาคักเอาแน่สมซื้อมาเอาเลขตัวนี้
ไอ้มี50 บาท
มาเอาเลขคักๆเข้ามือนี่
เอานี่คือบรรยากาศนะครับผมเบิ่งบรรยากาศแผงลอตเตอรี่ให้แล้วเดี๋ยวนี้
ครับผม
บ่มีอันนี้ให้เพิ่น
บ่มีเลขให้บ่มีลอตเตอรี่ให้
มาเอารางวัลที่หนึ่งอยู่กุดแห่นี่เลย
แห่ซื้อเกลี้ยงแผงนะครับ
ห่วยโอนก็ได้ตัวเดี๋ยวนี้
ใส่ละตัวเพิ่นซื้อน่ะนะโชว์ให้เบิ่งแหน่
ชั่ว
โซ่แม่
คุณรางวัลไงครับผม
ซ่องหยังก็เริ่มซื้อเจ้า
เลขรถเพิ่น
เลขทะเบียนรถครับผมทะเบียนรถ
โอ้คนมีโชค เลขทะเบียนรถนะครับ
ตัวไรนั่น
คือซื้อทะเบียนรถฝันเจียวบ่
271บ่ครับ
เลขสูตรคนมีโชคก็ครับนี่
บ่ อ๋อสูตรคนมีโชคเย่าใกล้แล้วมันซุ่ม
งวดวันหนึ่งนี่3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่าง ครับงวดที่ผ่านมา
โอ
แต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อ
้ ที่วงกลมสีแดงคือตัวเน้นตัวหนักบ่ครับ
แมนครับ
เอาอธิบายเลยเจ้าอย่าโซ่ตัวเลขซื่อๆเจ้าต้องอธิบายบัดนี้คลิปนี้ก็คลิปเจ้า
บุ้ย
เอาสำหรับ
งวดนี้ฟัน7ครับผม
คนมีโชคนะครับบ่ธรรมดา
งวดนี้ฟัน7นะครับงวดนี้ฟัน 7อันนี้หลัก10นะครับนี่
ครับ ครับ
หลัก10มี8มี1มี9มี2นะครับเลข3ตัวหันมี817 718 417 517 518นะครับเรากันเน้นๆไปที่17กับ18
ครับ เฮ็ดมานานยังครับนี่สูตรนี่
เฮ็ดมานั่นเหรอครับ
นานแล้วเข้ามาจากงวดแล้วครับนี่
ครับ
เอาเครื่องวัดบ่ครับ
มันกับบ่สุงวดครับ
บ่สูงวดแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เขา
เดี๋ยวผมให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาเนาะ
เขามาสองงวดติดกันแล้วดิ
บ่
ของเพิ่นน่ะ
นะครับคนมีโชคเราจะได้โชคจากคนมีโชคนะครับ
เขาหมดทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัว
งวดที่ผ่านมา ใช่หรอฮะ อันนี้งวดที่ผ่านมาเลยครับ
งวดที่ผ่านมา
สามตัว
872สองตัวคือ 67
67
ไม่ต้องกลับตัวเข้าตรงๆโอ้ยนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ
ไม่ต้องกลับ 82ไม่ต้องกลับ
นั่นเด้82
โอ้82ก็ไม่ต้องกลับด้วย
เขา
เอาสามตัวพร้อม
เอาขอเบิ่งงวดนี้นี่
ขอดูงวดนี้นะครับ อธิบายเลขวิ่งหน่อย มีความมั่นใจขนาดไหนวิ่งเจ็ดงวดนี้
วิ่ง7นี่งวดนี้นี่7เด่นมากๆนะครับ7นี่เด่นมากๆเห็นว่าหลายๆสูตรมาชนกันที่7
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่ากับประวัติก็เคยไงหลังคือกันครับธรรมะรักษานี่
มันเป็นของธรรมดาเนาะมีเขามีรุดเป็นของธรรมดา
ครับ
ครับ
ที่มันใจแห้งๆนี่ครับเคยไงหลังเลยครับเด้อ
ครับ
จังใดก็ต้องพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
นะครับ
เอาที่วงกลมไว้คือสิเป็นตัวเน้นตัว
แมนแมนตัวเน้นเนี่ยที่วงกลมครับผม
จ้ะ
ให้ว่าหลักร้อยมีอยู่4มี5มี7มี8นะครับหลักร้อยที่จับไว้
ครับ
นะครับแต่ว่า418บ่ได้จับให้ได้อครับถ้าผู้ใดมักก็จับเอา 418
ครับ
นะครับ
417
อยู่ในนี่สิมีตรงเลขวัดกุดแห่ตัวละ17กับ75มุ่นเด้เจ้าตัดไว้
สามตัวตรงกันเถอะที่ครับ517นั่นดิ
517เด้
โอ้โอ้นั่นเนาะนั่น
แต่เพิ่นบ่ได้วงกลมไว้
ครับบ่ได้วงกลมเนาะ
มันก็เลยมาเข้ากันกับเลขกุดแห่พอดีนะครับ
มันมักจะออกตัวบ่วงกันแหละครับแต่ก็
ครับ
อ่ะโอเคนะครับ ชัดเจน
อ่า
ครับ
คนมีโชคเนาะ
ครับอ้าวคนมีโชค
เนี่ยผมจ่ายค่าลอตเตอรี่เพิ่นไปแล้วเมื่อกี้นี่
ครับบ่รู้แล้ว
จ่ายเนาะ ฮะ
นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขคนมีโชคนะครับ ตามนั้นนะครับพี่น้องโชคหมานกันครับ